สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม ป๊อบเงินโบราณนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เหรียญร5นะครับผมรัชกาลที่5เนาะเป็นเหรียญรศ127ตัวนี้เป็น เหรียญ สลึงนะครับ สลึง1นะครับรศ127นะครับ
มันถูกกว่ายังไงวะ
เป็นตัวหายากมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ราคา ตกต่ำมากครับผมอยู่ที่หลักพันนิดๆเองครับ สภาพนี้
อะไร
เหรียญนี้ก็ปิดไปถูกมากครับนะครับ สภาพดู สมบูรณ์ครับ
ซองซื้อเป็นซองอ่ะ9 3 ซอง
สภาพสวยมาก ได้ไปก็คุ้มครับ ปิดไปถูกๆเองครับ
ถ้าสั่งเอาน่ะ
นี่ เป็นเหรียญสลึงนะครับ ของรัชกาลที่5นะครับ หายากแต่ว่าราคานี่ไม่สมกับที่หายากเลยครับ ปัจจุบันนี้เนาะโพสอะไรไปก็โดนปิดกั้นทุกอย่างครับ ปัจจุบันนี้ ผมโพสไปนี่ไม่มีคนกดไลค์ก็มีครับ โดน Facebook ปิดกั้นนะครับ แต่ของน่ะขายได้แต่ว่ามันโห ทรมาน ประมาณนี้ครับผมก็เอามาให้ชมกันเนาะเป็นเหรียญสลึงนะครับ ของรัชกาลที่5ใช้จ่ายในสมัยนั้นนะครับ ขนาดเล็กเนาะไม่เล็กมากครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าอยู่ในกลางๆเนาะ1 บาทก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวทำคลิปให้ชมนะครับเหรียญ1
ไม่ร้อน
บาท
ตายแล้ว
ก็มาให้ชมกันเหมือนเดิมครับผม
ร้อนก็พัก
ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็มีเข้ามาทุกวันนะ ประมาณนี้ครับ ใครอยากขาย ใครอยากซื้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม